ก็ต้องเป็นชื่อแรกที่ต้องเอ่ยก็คือท่านอาจารย์พงศ์แต่ผมมีท่านผอ.ศิริลักษณ์ แล้วก็ท่านผอ.ศิรินันท์ด้วยนะครับ ที่ ก็เป็นครูผมเหมือนกันเหมือนอย่างท่านที่คุณหมอได้พูดไว้นะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์เกรียง ผู้นำของโรงเรียนปรินซ์รอยในยุคนี้นะครับ แล้วก็ทีม คณะครูผู้บริหารที่ได้จัดงานวันนี้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้คุณหมอกมลถามผมว่า จะพูดเรื่องอะไรเช้านี้กันนะฮะผมก็บอกว่าผมก็ยัง ทุกครั้งที่เข้ามาในโบสถ์หลังนี้เนี่ย เพลงทุกเพลงที่ร้องเนี่ยผมว่านักเรียนปรินเด็กปรินทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องรู้เนื้อก็ได้นะครับเพราะว่าก็ร้องกันได้อยู่แล้วผมก็ใช้เวลามากกว่า10 ปีในการที่จะร้องเพลงนี้ แต่ผม แค่อยากจะมาฝากบางเรื่องไว้ แล้วก็ต้องขออนุญาตอ้างถึงท่านผอ.ศิริลักษณ์ที่สอนผมตั้งแต่แรกตอนที่มาทำงานร่วมกับท่านก็คือว่าท่านจะพูดกับผมบ่อยนะฮะว่าเวลาเราดื่มน้ำแล้วอย่าลืมคนขุดบ่อนะฮะ ผมทราบว่าท่านก็บอกผมว่ามีคนสอนท่านมานะครับแล้วท่านก็สอนแต่ผมท่านจะพูดกับผมบ่อยมากว่าสเปนเวลาดื่มน้ำแล้วอย่าลืม นึกถึงคนที่ขุดบ่อแล้วก็ ผมเองผ่านอะไรมามากมายในโลกทำงานมาหลายที่หลายประเทศนะครับ แต่ไม่เคยลืมคำพูดนี้ แล้วก็ผมก็คิดว่าคำพูดอย่างที่ท่านผอ.ศิริลักษณ์ได้สอนผมมาเนี่ยเป็นหนึ่งในอีกหลายร้อยหลายล้าน หลายพันหลายหมื่นคำสอนที่มันแทรกซึมเข้ามาในความเป็นนักเรียน สายเลือดเมืองขาวนะครับ และผมคิดว่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งในการที่จะทำให้เราได้ระลึกถึงสิ่งดีงามในชีวิตของเรา ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้อ่าน คำกราบบังคมทูลของท่านพระครูไพริสที่มีต่อ สมเด็จพระยุพราชหรือว่ารัชกาลที่ 6 วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาอ่านอย่างละเอียดตามท่าน ดร.ยุทธชัยที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่ทางโรงเรียนปรินส์รอยทาง อดีตท่านผอ.แม้แต่ท่านตัวอาจารย์เกรงเอง ที่ได้รับและก็โชคดีในการที่จะอยู่ในสถาบันลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าแผนการเรียนการสอนที่เราได้ทำกัน ในโรงเรียนนี้นะครับท่านพระครูไพริสได้วางไว้ให้หมดแล้ว ผมเองนึกถึงอาจารย์พงษ์ในการที่จะพูดเสมอทุกครั้งทุกที่ที่ผมไปทำงานในเรื่องความสำคัญของเรื่องวิชาการ เป็นรากฐานในการที่จะทำให้สถาบันแห่งนี้ไม่ล้มลงมาเหมือนที่ท่านพระครูไพริสก็เป็นห่วง ผมนึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นท่ามกลางความเป็นพี่น้อง 40,000 กว่าคนของนักเรียนเก่าปรินส์รอย ซึ่งผมเองได้เรียน พี่สมเจตประธานบอร์ดปรินส์รอยนะครับบอกท่านว่าผม วิเคราะห์กันว่าใน 40,000 คนเนี่ยเราแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่อายุน้อยกว่า 45 กลุ่มที่ตั้งแต่ 45 จนถึง 65 แล้วก็กลุ่มที่อายุเกิน 65 เป็นต้นไปเนี่ย รุ่นที่ตอนนี้ที่เหลือน้อยสุดที่ผมเคยไปได้คุยมาก็คือรุ่นของ ผมเรียกคุณพ่อนะฮะก็คือคุณหมอพงศิริปรารถนาดีนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 4 คนนะอาจารย์พงศ์ <laughs> อย่างท่านบอกผมนะครับแล้วท่านก็มอบเงินมาช่วยกับสนป.
ผมคิดว่าไม่ว่าเราจะแบ่งรุ่นยังไงก็ช่างตามอายุตามเวลาตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย สิ่งที่ท่านอาจารย์เกรียงกำลังเผชิญอยู่กับความท้าทายต่างๆ สิ่งที่ท่านอาจารย์พงษ์เคยเผชิญ ท่านผอ.ศิริลักษณ์ศรีอันเคยเผชิญ จะเปลี่ยนแปลงจะแตกต่างกันยังไงก็ช่าง แต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดที่อยู่ในคำกราบบังคมทูลของพระครูแฮร์ริสก็คือการที่จะต้อง พัฒนาอุปนิสัยของลูกหลานไทยให้เป็นบุคคลที่ใช้การได้ ใน พระคัมภีร์ ที่ผมได้รับการสอนมาเสมอนะครับ ผมเองไม่ได้อ่านทุกวันแต่ผมเองก็จำอยู่ท่อนหนึ่งก็คือ1โครินธ์บทที่13ข้อ13ที่บอกว่าจงตั้งอยู่3สิ่งนะครับความเชื่อ ความหวังและความรัก แต่ความรักใหญ่สุด สถาบันแห่งนี้สร้างบนความหวัง ความเชื่อ แต่สถาบันแห่งนี้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ดีแบบนี้ได้และสร้างคนดีๆแบบพวกเราขึ้นมาได้ ก็เพราะความรัก ความรักทำให้ความเชื่อความหวังเป็นความจริงได้ ความรักทำให้ความเชื่อและความหวังเป็นความจริงได้การที่เราจะรักการที่เราจะกระทำโดยเฉพาะยิ่งกับคนที่ไม่ค่อยน่ารัก ผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ เป็นปีที่เราจะใช้ ทั้งความเชื่อส่วนตัว ทั้งความหวังที่ทุกคนตั้งไว้ ให้เป็นจริงได้โดยผ่านความรัก ขอกราบขอบคุณ ท่านอดีตผอ.ทั้ง3ขอบคุณท่านอาจารย์เกรียงอีกครั้งนะครับและขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่ทำให้เราเห็นว่าวันนี้ที่เรากลับมาในโบสถ์ที่เรารักแห่งนี้ เรากลับมาบนรากฐานของความเชื่อที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ ทำให้เรามีความหวังในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เราคงไม่กลับมาครับถ้าเราไม่ได้รักสถาบันแห่งนี้ และเราไม่ได้รักซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวย